สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมานำเสนอแผนธุรกิจร้านปิ้งย่างนะคะไปกันเลย
สินค้าหรือบริการ ร้านอาหารปิ้งย่างเกาหลี คือการให้บริการอาหารเกาหลีในรูปแบบที่ลูกค้าสามารถปิ้งย่างเนื้อสัตว์และอาหารอื่นๆด้วยตนเองที่โต๊ะ ซึ่งมีเตาย่างนะคะ ติดตั้งอยู่ตรงกลาง โดยวัตถุดิบหลักของร้านปิ้งย่างเกาหลีจะมีเนื้อวัว เนื้อหมู เนื้อไก่ และอาหารทะเล และผักหลากหลายชนิดที่เรียกว่าบันชัน ซึ่งมักจะประกอบด้วยกิมจิ ผักดอง ซุป และซอสต่างๆ เช่น ซัมยัง โคชูจัง และลูกค้าสามารถนำเนื้อสัตว์และผักต่างๆ มาย่างบนเตา และห่อผักสดรับประทานตามความชอบ ซึ่งเป็นการผสมผสานวัฒนธรรมการทานอาหาร ที่เน้นการแบ่งปันและการมีส่วนร่วมระหว่างรับประทาน ร้านปิ้งย่างเกาหลีนะคะจะมี สอง รูปแบบหลักๆ นั่นก็คือบุฟเฟ่ที่ลูกค้าสามารถเลือกทานได้แบบไม่จำกัดเวลา หรือว่าจะเป็นแบบสั่งตามเมนูปริมาณอาหารที่ลูกค้าต้องการ นอกจากอาหารปิ้งย่างแล้ว ร้านมักมีเครื่องดื่มเกาหลีเช่นโคซูจังและมักกะลีเสิร์ฟควบคู่เพื่อเสริมประสบการณ์ในการทานอาหารค่ะ ราคานะคะบุฟเฟ่ต์ปิ้งย่างสไตล์เกาหลี สองร้อยสี่สิบเก้า บาท รวมเครื่องดื่ม ไม่จำกัดเวลา เด็กสูง หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยสามสิบ เซนติเมตร ราคา หนึ่งร้อยยี่สิบ บาท จะมี สาม ชั้น เครื่องเคียง กิมจิ ไชเท้าดอง อาหารเกาหลี ทุกอย่างรวมอยู่ในราคาบุฟเฟ่ต์เปิดบริการทุกวันและไม่มีวันหยุดค่ะ สถานที่จัดจำหน่ายจะเป็นถนนสถลมารคตำบลเมืองศรีไครอำเภอวารินชำราบ จังหวัดอุบลราชธานี พิกัดร้านนะคะ จะเป็นสาขาหน้ามหาวิทยาลัยอุบลราชธานี ตรงข้ามประตูสองในซอยสงวนเซฟแลนด์ การส่งเสริมการตลาดนะคะ จะเป็นการสร้างแบรนด์และการรับรู้ ออกแบบเอกลักษณ์การสร้างโลโก้ที่โดดเด่นและสื่อถึงความเป็นเกาหลี ใช้โทนสีสื่อถึงวัฒนธรรมเกาหลีนะคะ เช่นสีแดงและสีขาว เพื่อดึงดูดความสนใจของลูกค้า การตกแต่งร้านนะคะ ตกแต่งร้านสไตล์เกาหลีที่มีเอกลักษณ์ เช่น การใช้เฟอร์นิเจอร์ไม้และการตกแต่งด้วยภาพวาดหรือวัตถุเกาหลี เพื่อให้ลูกค้าได้รับประสบการณ์ที่แท้จริงเมื่อมาทานอาหารค่ะ โปรโมชั่นและการกระตุ้นยอดขายนะคะ มา สอง ท่านรับส่วนลดท่านละ ยี่สิบ บาท จ่ายเพียงท่านละ สองร้อยยี่สิบเก้า ปกติ สองร้อยสี่สิบเก้า บาท มา สี่ ท่านรับส่วนลดท่านละ สามสิบ บาท จ่ายเพียง สองร้อยสิบเก้า ปกติ สองร้อยสี่สิบเก้า บาทค่ะ การตลาดออนไลน์โซเชียลนะคะ จะเป็นการสร้างเพจ Facebook Instagram และ TikTok เพื่อโปรโมทเมนูใหม่ๆ และโปรโมชั่นพิเศษ โพสต์ภาพหรือวิดีโอที่น่าสนใจค่ะ เช่น วิธีการรับประทานอาหารเกาหลีอย่างถูกวิธี หรือการทำอาหารเกาหลีในร้านเพื่อสร้างความน่าสนใจ รีวิวและบล็อกเกอร์เชิญอินฟลูเอนเซอร์หรือบล็อกเกอร์สายอาหารนะคะ เพื่อมารีวิวร้านและเผยแพร่ประสบการณ์ในช่องทางต่างๆ เพื่อเพิ่มการรับรู้และดึงดูดลูกค้าใหม่ แล้วก็จัดทำโปรโมชั่นออนไลน์ต่างๆ ค่ะ การตลาดและพฤติกรรมของผู้บริโภค บริการเหล่านี้มีกลุ่มเป้าหมายหลักคือนักเรียน และผู้ที่อยู่อาศัยใกล้เคียง โดยกลุ่มลูกค้าเหล่านี้จะรู้จักร้านปิ้งย่างเกาหลีจากที่เพื่อนแนะนำและดูรีวิวผ่านโซเชียล ส่วนใหญ่จะมารับประทานกันเป็นกลุ่มเป็นการฉลองในรูปแบบหนึ่งค่ะ
สาม กฎหมายที่เกี่ยวข้องกับธุรกิจ ธุรกิจนี้ดำเนินการโดยเป็นการทำธุรกิจโดยเจ้าของคนเดียว ข้อที่ หนึ่ง การจัดตั้งธุรกิจจะต้องจดทะเบียนจัดตั้งนิติบุคคลตามประมวลกฎหมาย แพ่งและพาณิชย์ ข้อที่ สอง การขอใบอนุญาตประกอบธุรกิจร้านอาหาร หรือการขออนุญาตจำหน่ายสินค้าในที่หรือทางสาธารณะ ข้อที่ สาม การจัดเตรียมสถานที่ ผู้ประกอบการที่จะต้องการเปิดร้านอาหาร และเครื่องดื่มจะต้องปฏิบัติตามพรบควบคุมอาคาร ข้อที่ สี่ การจัดเรียงอาหาร หรือเครื่องดื่มที่จำหน่าย ในส่วนของอาหารจะต้องมีการกำหนดสุขลักษณะของอาหาร และภาชนะอุปกรณ์ที่ใช้ ซึ่งถูกกำหนดไว้ในกฎกระทรวงสุขลักษณะของสถานที่จำหน่าย อาหารในกรณีของร้านสตรีทฟู้ด เจ้าของธุรกิจจะต้องปฏิบัติตามสุขลักษณะของกรรมวิธีการจัดจำหน่าย งอาหาร ทรัพย์สินทางปัญญาของธุรกิจ เครื่องหมายการค้า การจดทะเบียนชื่อร้าน โลโก้ หรือสโลแกน เพื่อป้องกันไม่ให้ธุรกิจอื่นใช้ชื่อหรือเห็นสัญลักษณ์เดียวกัน ซึ่งช่วยสร้างความทรงจำในตลาด สูตรอาหารและเมนู สูตรอาหารเฉพาะของร้าน เช่น ซอส หรือการเตรียมอาหารที่เป็นเอกลักษณ์ สามารถป้องกันได้ผ่านการเป็นความลับทางการค้า ข้อ ห้า ปัญหา อุปสรรค และความเสี่ยงของธุรกิจ ปัญหาและอุปสรรคในการดำเนินธุรกิจมีดังนี้ หนึ่ง ปัญหาและอุปสรรคในการดำเนินธุรกิจ ปัญหาต้นทุนวัตถุดิบมีราคาแพงขึ้น ปัญหาการแข่งขันในธุรกิจเดียวกันที่สูงขึ้น สอง ความเสี่ยงในการดำเนินธุรกิจ ความเสี่ยงภายใน การจัดการวัตถุดิบ เนื่องจากธุรกิจปิ้งย่างเกาหลีต้องใช้วัตถุดิบสดใหม่และมีคุณภาพสูง เช่น เนื้อสัตว์ อาหารทะเล ความเสี่ยงภายในการจัดการสต็อกวัตถุดิบมีความสำคัญ หากไม่สามารถบริหารจัดการสต็อกได้ดี อาจทำให้เกิดการสูญเสียวัตถุดิบ ซึ่งจะเพิ่มต้นทุนและลดกำไร การควบคุมต้นทุน ธุรกิจร้านปิ้งย่างต้องมีการควบคุมต้นทุนอย่างละเอียด ทั้งในด้านวัตถุดิบ ค่าแรง ค่าน้ำ ค่าไฟ และค่าเช่าพื้นที่ หากไม่สามารถควบคุมต้นทุนได้ดี จะส่งผลให้กำไรของธุรกิจลดลง และอาจนำไปสู่การขาดทุนในระยะยาว คุณภาพการให้บริการ ความเสี่ยงที่มาจากการให้บริการที่ไม่สม่ำเสมอ เช่น พนักงานบริการไม่ดี การให้บริการที่ล่าช้า หรือไม่ทั่วถึง ซึ่งอาจทำให้ลูกค้าไม่พอใจ การบริหารจัดการพนักงานจึงเป็นปัจจัยสำคัญที่ต้องใส่ใจ การฝึกอบรมพนักงาน ร้านปิ้งย่างเกาหลีจะต้องมีการฝึกอบรมพนักงาน เพื่อให้สามารถบริการลูกค้าได้อย่างมีคุณภาพ หากขาดการฝึกอบรมที่เพียงพอ พนักงานอาจขาดความรู้ในการบริการ ทำให้ลูกค้าได้รับประสบการณ์ที่ไม่ดี อาจส่งผลเสียให้กับชื่อเสียงของร้าน
ความล้มเหลวในการสร้างแบรนด์ การทำให้แบรนด์เป็นที่รู้จักและน่าจดจำ เป็นปัจจัยสำคัญอย่างมาก หากไม่สามารถสร้างแบรนด์ที่แข็งแรงหรือทำการตลาดได้ดี ร้านอาหารอาจประสบปัญหาด้านการดึงดูดลูกค้าและการแข่งขันในตลาดได้ ความเสี่ยงภายนอก การแข่งขันในตลาดสูง ความผันผวนของราคาวัตถุดิบมีความสูงขึ้น สภาพเศรษฐกิจอาจไม่ค่อยดี ส่งผลให้ลูกค้ามีกำลังซื้อลดลง การเปลี่ยนแปลงทางกฎหมาย เช่น การขึ้นค่าแรงขั้นต่ำ ข้อเสนอแนะ ควรมีบริการในการจัดส่งอาหารถึงบ้าน ควรใช้เทคโนโลยีระบบจองโต๊ะออนไลน์ หรือแอปพลิเคชันในการสั่งอาหารล่วงหน้า ควรมีเมนูใหม่ๆ หรือเมนูพิเศษในแต่ละช่วงฤดูกาล เพื่อให้ลูกค้ารู้สึกตื่นเต้นและสนุกสนาน ร้านอาหารปิ้งย่างเกาหลีเป็นสถานที่ที่มีเอกลักษณ์และเป็นที่นิยมในปัจจุบัน โดยมอบประสบการณ์การรับประทานอาหารที่มีความสุขและสนุกสนาน ด้วยการเลือกใช้วัตถุดิบที่สดใหม่ บริการที่เอาใจใส่ และบรรยากาศที่น่าดึงดูด ร้านอาหารเหล่านี้สามารถสร้างความพึงพอใจและความประทับใจให้กับลูกค้าได้อย่างมาก อย่างไรก็ตาม การพัฒนาและปรับปรุงการตลาดและคุณภาพวัตถุดิบยังคงเป็นสิ่งสำคัญที่ต้องคำนึงถึง เพื่อให้สามารถแข่งขันในการตลาดได้อย่างมีประสิทธิภาพ